สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่หาดแสนสุขลำปำ นี่เลยค่ะ มีอนุสาวรีย์ด้วยนะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้าสวยมากเลย โอ้ ว้าว มีร้านค้าหลากหลายเลย มีทั้งร้านขายส้มตำ ขายยำ ขายเครป อืม มีร้านขายน้ำด้วย เราจะมาซื้อของทานเล่นที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานที่อื่น นี่นะคะเป็นที่ที่เราจะไปทานกัน ซื้อของทานเล่นมาหลากหลายเลย รีบเดินค่ะ รีบรีบเดิน อ่า หนูมีเครปด้วยนะคะ เครปแสนอร่อย จะบอกให้ว่าร้านนี้อร่อยมากเลย แม่หนูมาด้วย น้องหนูก็มาด้วย ว้าว มีต้นไม้หลากหลายชนิด ท้องฟ้าก็สวยทะเลสาบก็งาม สวยมากเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทานยำกัน เป็นยำหมูสับอ้ำ อร่อยมากเลยค่ะ ฟินสุดๆ อืม อร่อย อร่อย มันแซ่บสุดๆ อ่ะ ปาเกนชิมแล้ว ว่าไง บอกหน่อยสิ ปาเกนบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ อ้ำ อีกสักคำ นี่นะคะ มีน้องหมาแสนน่ารัก ตรงนู้นก็มีอีกหนึ่งตัว น่ารักมากเลย อ่ะ เดินมาหาอีก เจ้าเต้า น่ารักสุดๆ อ่ะอ่ะอ่ะ กินต่ออีกสักคำ อู้ อร่อยจังเลย มันอร่อยสุดๆเลย เราใช้เวลาอยู่ที่หาดแสนสุขลำปำนานมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งนั่งคุยกัน ทั้งถ่ายรูป อืม ทานอาหารก็อีกนานเลย คิดว่ามันสนุกมากเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆลองมาเที่ยวกันดูนะ สนุกที่สุดเลยแหละ ได้มาทั้งทานอาหารอร่อยๆ ได้พูดคุยกับครอบครัว ได้ถ่ายรูปสวยๆ มันสนุกมากๆเลยค่ะ ดูอย่างน้องเราสิคะ นั่งเล่นแท็บเล็ตไปด้วยชมวิวไปด้วย น่าสนุกดีเนาะ ส่วนเราก็กินไปด้วยชมวิวไปด้วย คุณพ่อกับคุณแม่ก็ ทานไปด้วย คุยไปด้วย ชมวิวไปด้วย สนุกมากเลยค่ะ เวลาได้มาเที่ยวที่นี่ มีความสุขสุดๆเลย ดูสิคะอย่างน้องหมาพวกนั้น เรามาครั้งที่แล้วยังไม่เคยเห็นเลย มาครั้งนี้มาจากไหน เราก็ไม่รู้ น่าจะหลงมานะคะ อ่ะ เราก็จะกินปูอัดเพิ่มอีกหนึ่งกรุบจ้ะแม่จ้ะมัม ตัวแม่จะแคร์เพื่อกินให้เยอะไปเลยนะ โอเคค่ะ โอเคโมอีกโมอีกสเกลเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ